นั่งลงเลย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่ง
ขอมือ
ทำยังไงก่อน ทำยังไงก่อน
เขาบ่มีมือใหญ่
นะ ทำไงก่อน ทำไงก่อน มานี่ ขอมือก่อน ขอมือก่อน เออ เอานี่ ทางนี้ครับดิ เออ เอาอีกครั้งหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง
เอานี่
อีกข้างหนึ่งก่อน
อีกครั้งหนึ่ง
อีก เอ้ย
นี่ นี่ นี่
พูด
ทางนี้ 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 เอาขอมือ เออ
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่ง
เออ อันกินเลิศ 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 บ่ มันบ่คาบ มันฮู้จักความ มันยังไมโลเนี่ย ลองเบิ่ง มันบ่คาบ รับรองบ่คาบ <laughs> เอ้ย คือเก่งเด้อ อ่ะ โอ้ย มา เอาอีก เอา
อ่ะ เป็นไง
อีกก็ได้ เอ๊ะ นั่นมันบ่คาบ มันใหญ่เอา มันค่อยใหญ่ เออ พอแล้ว พอแล้ว เพื่อตัด เพื่อตัด อ่ะ
อีกข้างหนึ่ง
เพื่อ
เออ ว่าเลยนะลูก อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง
แม่ อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง เออ ข้างนี้ก็ได้ บ่เป็นหยังเนี่ย บ่เป็นหยัง เออ เอ้ย ลูกยาน เออ คือฟ้าวแท้ อยากกินหลาย
อีกข้างหนึ่ง
เออ เอาอีกข้างหนึ่ง อีก
อีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่ง เออ
ยังบ่ได้กิน
เออ คือ